สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอย้ำคำเตือนกันนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือเพื่อความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคล ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกไม่มีการคำนวณสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ การวิเคราะห์นะครับและตัวเลขนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับเนาะ ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำ วันเป็นวันที่ 195 วันอาทิตย์ที่ 27 เดือนมีนาปี 65 นะครับ ก่อนที่จะไปวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาปี 65 หรือวันที่ 195 นั้นนะครับ เรามาดูนะครับ ตัวเลขมงคลนะครับของฮานอยประจำวันที่ 26 กันนะครับ ว่ามาในรอบไหนบ้าง เวลาไหนบ้างนะครับ มาดูกันนะทุกคนทุกท่าน และวันที่ 26 วันเสาร์ที่ 26 แล้วนะครับ เวลาแคบๆก็คือ 5 โมง 6 โมง แล้วก็ 1 ทุ่มนะครับ แต่นะครับบางคนเขาก็ดูตั้งแต่ 4 โมง 5 โมง 6 โมง แล้วก็ 1 ทุ่มเลย 4 เวลานะครับ วันนี้เป็นเขาเรียกว่า สุดๆนะครับ สุดมากสำหรับ ตัวเดียวเด่นๆ จัดๆนะครับ วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ น้อยหน้าไปเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ ตัวเด่น แรงมากนะครับ มาแรงมากนะครับ เรามาดูกันเลยรอบเวลา 4 โมงนะครับ 8 7 8 นะครับ 92 ตัวเด่นของวันนี้นะครับก็คือเลข 2 ถูกต้องไหมครับวันที่ 26 เลข 2 ตัวเดียว ผมบอกแล้วเลข 2 ตัวเดียวนะครับ วันนี้เลข 2 มาทุกรอบครับ มาทุกรอบและมาเลขล่างทุกรอบ นะครับ รอบเวลาไหนที่ผมให้ดูดีๆนะครับ รอบ 4 โมงเนี่ยผมไม่ได้กำหนดเวลา นะครับ รอบ 4 โมง 7 8 และก็ 92 นะครับ มาแล้วครับ 2 ตัวแรกนะครับ ดูนะ 7 มาครับ ไม่ได้เอาให้ 78 กับ 92 ก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน ทีนี้มาดูรอบ 17 นาฬิกาเริ่มเข้าในรอบที่คนส่วนใหญ่เขาดูกันนะครับ 0 1 8 2 1 นะครับ 2 มาอีกแล้วครับทุกคน นะครับ2มาอีกแล้วนะครับ2มาอีกแล้วเสียดาย5กับ6ไม่มานะครับ18กับ21ไม่เอาอีกแล้วมันออกแต่21ดู3ตัวผม21มาบานมันอยู่กองอยู่ตรงนี้นะครับมาดูรอบเวลารอบเดียว18นาฬิการอบเดียวที่ส่วนใหญ่คนดูกันก็คือรอบ6โมงนะ6โมงเลข2ตัวเดียวครับเลข2รองเลข5เลข2หนักมากนะครับเลข2หนักมากผลก็คือ9 7 2 2 0 2เด้ง นะครับ7มา7 2นี่เป็นไง ไม่ต้องกลับนะครับไม่ให้2 7ด้วยนะครับให้7 2นะครับเนาะ สุดมากครับเลข2วันนี้ผมบอกเลยสุดมากนะครับสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดู รอบเวลา1ทุ่มครับ นะครับตอง9ครับผม <laughs> โอ้โห นะครับสวยจริงแต่ว่าไม่มีใครให้หรอกตองนะครับยากเหมือนกัน999ครับ1 2 2มาอีกแล้ว ทุกคน1 2นะครับ ยับผมบอกเลยนะครับตัวเดียวยับมากกดอยู่เลยนะครับ ใครนะครับปักไปที่เลข2ตัวเดียวนะครับใครสไลด์เลข2ตัวเดียวนะครับคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับสุดมากเลยสำหรับเลขเด่นวันนี้ผมบอกแล้วนะครับตัวเลขที่อยู่ในวงในตัวเด่นจะ ยังไม่พลาดนะครับและ4ตัวนี้จะยังไม่พลาดสรุป2มากี่ตำแหน่ง1 2 3 4 5 4เวลา5ตำแหน่งด้วยกันสำหรับเลข2นะครับสายวิ่งรูดก็บึ้มบั้มนะครับและก็7 2สรุปนะครับรอบเวลาปกติปังปุริเย่มากครับวันนี้นะครับผมนะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ ลุ้นไม่เหนื่อยนะครับ มันมาแบบ ไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้นะครับไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสทุกคนผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เก็บตังค์ซื้ออยู่เนี่ยไม่โฟกัสเลยดูนะครับ เป็นวันที่195นะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ยังไม่เคยพลาดแม้แต่วันเดียวนะครับยังไม่เคยพลาดแม้แต่วันเดียวไม่พลาดก็คือตัวที่เด่นนะนี่เหมือนตัวเด่นพวกนี้ตัวเด่นจะมีด้วยกันวันละ4ตัวนะครับวันละ4ตัวมาดูของวันอาทิตย์บ้างนะครับมาดูของวันอาทิตย์บ้างนะจะบึ้มอีกไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปรับรองรับประกันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะมันเป็นเลขมงคลนะครับผมก็บอกนะว่าอย่านำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลกันด้วยนะครับความมงคลของใครของมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ <coughs> วันอาทิตย์นะครับ ตัวแรกเลย เอาเขียน 5 6 1 8นะครับ นะ ทีนี้ผมจะประกบนะครับผม 56ครับ 57 58 67 68 62 15 16 17 87 82 84นะครับโอ้ติดกันนะครับก็น่าจะดูออกนะติดกันก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนนะครับ ติดกันก็น่าจะดูออกอยู่นะ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันเดี๋ยวขีดให้เดี๋ยวขีดให้ครับ นี่นะครับ โอเคเลย ช่องใครช่องมันนะครับ อ่ะมาดู3ตัวนะครับ518 618 512 528 528 128ช่องนี้เดี๋ยวจะเขียนผลทีนี้ครับนี่ช่องนี้จะเขียนผล จะได้ง่ายเนาะนะครับทุกคนจะได้เทียบ นี่ของวันต่อไปจะเขียนผลในช่องนี้ให้เลย นี่4เวลานะครับ4เวลาผล พรุ่งนี้เป็นวันที่27นะครับ ปี65นะครับมาดูกรอบเวลากันนะครับมาดูกรอบเวลากันนะทุกคน ตัวเดียวเลข5ครับเหมือนเดิมตัวรองลงมาคือเลข6เลข1แล้วก็เลข8นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม ขอเป็น18นาฬิกา เวลาเดียวอันนี้ก็ 17:00 18:00 อันนี้ก็ 17:00 กับ 18:00 อันนี้ 19:00 ตัวเดียวนะครับ นี่ โอเคนะครับผมนะเนาะสำหรับใครนะครับที่ ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ